Tech it easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจ Tech
สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่มิ้งในช่วง Tech It Easy รู้ทัน รู้ไว เข้าใจ Tech นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงแอปที่น่าจะเรียกว่าฮิตฮอตมาก ๆ ในยุคนี้ก็คือแอปที่ชื่อว่า TikTok นะครับ ตัวแอป TikTok เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นเคยอยู่แล้วโดยเฉพาะวัยรุ่น เพราะว่ามันจะเป็นแอปที่เราสามารถที่จะแชร์วิดีโอแบบต่างๆนะครับ แล้วก็มีฟิลเตอร์ มีเอฟเฟกต์มีแอปพลิเคชัน รวมถึงมีเสียงมีเพลงให้เราสามารถที่จะพี่มิ้งขอเรียกว่า lip sync แล้วกัน ล่าสุดนะครับก็ทำให้เพลงที่เคยออกมาเป็นซิงเกิลเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วอย่างไอ้วาเลนไทน์นะ Happy Valentine ใช่ไหมที่เขาตั้งชื่อว่าอย่างนี้ที่มีเจนค่ะโบค่ะนุ่นค่ะอะไรอย่างนี้นะฮะคงคงจะเคยได้ยินนะกับเพลงนี้เนี่ยกลับมาดังเพราะว่าจริงๆแล้วเพลงนี้มันดังมาเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว แต่กลับมาดังอีกครั้งก็เพราะว่าแอป TikTok ที่มีเซเลบท่านหนึ่งเอาเพลงไอ้เพลงเนี้ยเขาเรียกว่า lip sync แล้วก็เต้นประกอบก็เลยกลายเป็นฮอตฮิตแล้วก็มีคนทำตามทำให้กลายเป็นกระแสดังชั่วข้ามคืนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องบอกว่าการที่เราลงตัวแอป TikTok เข้าไปปุ๊บเนี่ยบางทีพอลงไปสักระยะหนึ่งเราอาจจะเบื่ออยากจะลบมันทิ้ง วันนี้นะครับพี่มิ้งจะมาแนะนำวิธีการลบ Account TikTok ล้างข้อมูลให้หายเกลี้ยงจริงๆเลยนะครับต้องบอกว่ามีเหตุผลมากมายที่เราอาจจะต้องการลบบัญชี TikTok ทิ้งไม่ว่าจะเพิ่งเลิกใช้หรือต้องการหลีกหนีโลกแห่งความวุ่นวายในโซเชียลเพราะว่าบางทีมันกลายเป็นดราม่าจนเราเบื่อจังเลยและโชคดีนะครับที่การลบบัญชีของ TikTok นั้นทำได้ง่ายมากไม่เหมือนกับพวกแพลตฟอร์มอื่นๆที่เวลาจะลบเนี่ยมันก็จะพยายามซ่อนปุ่มลบไม่ให้เราลบทิ้งเนื่องจากว่าการลบบัญชีทิ้งเนี่ยหมายความว่า ลูกค้าหรือ Database เขาหายไปเขาจะเอาไปขายก็ขายยากหรือปริมาณก็น้อยลงก็เลยเป็นที่มาที่เขาชอบเอาไปซ่อนแต่สำหรับ TikTok นะครับถือว่าค่อนข้างจะแมนมากเราสามารถที่จะลบตัว Account ทิ้งได้แบบง่ายๆซึ่งวิธีการลบนะครับขอให้ฟังพี่มิ้งตรงนี้เพราะว่าวิธีนี้จะเป็นการลบบัญชีแบบถาวรไม่ใช่แค่การปิดฟังก์ชันใดฟังก์ชันหนึ่งหากพร้อมแล้วมาฟังกันเลยครับมาลองทำมือกันเลยนะฮะก็คือเปิดแอป TikTok ขึ้นมานะครับกดที่ปุ่มมีซึ่งมันก็เหมือนกับเป็น เป็นเป็นตัวแทนของตัวเรามีตัวนี้นะฮะซึ่งจะอยู่บริเวณด้านขวาล่างของหน้าจอหลังจากนั้นนะครับไปคลิกที่คำว่า manage account เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับจะเจอคำว่า delete account นะครับง่ายๆแค่นี้กดกดปุ๊บกดปุ๊บ account ของเราจะหายไปชั่วนิรันดร <laughs> ชั่วกาลประวัติศาสตร์เลยนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเวลาเราจะลบ account ใน TikTok นะครับเปิดแอป TikTok ขึ้นมาแตะที่คำว่า me นะเลือกคำว่า manage account และก็เลือกคำว่า delete account นะครับเพียงเท่านี้นะครับ account ใน TikTok ก็จะถูกลบไปทันทีนะครับง่ายๆแค่นี้สามารถทำได้เทคนิคดีๆแบบนี้เดี๋ยวพี่มิ้งจะเอามาแนะนำให้ฟังกันอีกในช่วงหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ
Tech it easy รู้ทันรู้ไว เข้าใจ Tech